สวัสดีครับชาวครีเอเตอร์ทุกท่านครับคลิปวันนี้ก็อยากจะมาให้กำลังใจกับ ครอบครัวที่ ไม่เข้าใจกันเกี่ยวกับการทำคลิปครับ ผมคิดว่า มีหลายครอบครัวนะครับที่มีปัญหานี้คือคนในบ้านไม่เข้าใจ เรานะครับซึ่งเป็นสายครีเอเตอร์เนี่ยที่เราอยากจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนผมว่ามันมี ความชอบที่แตกต่างกันไปครับบางคน ลูกในบ้านอาจจะชอบเล่นกีฬาเตะบอล ร้องเพลง อะไรต่างๆนะครับ นะมีภรรยาที่ชอบ ช้อปปิ้งชอบเที่ยวชอบอะไรต่างๆ ก็ กิจกรรมแตกต่างกันไป ส่วนเราเนี่ยอาจจะมี เพิ่งมาค้นพบว่าเราเนี่ยชอบหรือว่าอยากที่จะทำนะครับสิ่งนั้นก็คือเป็นครีเอเตอร์เพื่อที่จะสร้าง เฟซสร้างเพจเพื่อสร้างรายได้ ให้กับตัวเราเองเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีใครผิดเลยนะแต่มันจะผิดตรงที่ว่าเราเนี่ย ไม่ให้กำลังใจ กัน คือจริงๆถ้าไม่ให้กำลังใจกันแค่ อยู่เฉยๆ อะไรประมาณเนี้ยไม่เป็นไรนะครับไม่มีผลแต่ว่าถ้ามีการแบบ ไปพูดกันอย่างเช่นลูก อยากจะเตะบอล ชอบเล่นบอลเลิกเรียนแล้วก็ ลูก มันไร้สาระนะ กลับบ้านอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณเนี้ยคือมันเป็นการ อะไรล่ะ เหมือนไม่สนับสนุนนะไม่สนับสนุนไม่พอแถม จะไปหยุดความฝันที่เขาชอบอีกคือเราต้องคิดว่าความชอบเนี่ย มันยิ่งใหญ่นะ มันยิ่งใหญ่อย่างเราจะชอบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคนอื่นมาบอกว่ามันไม่ดีหรอก มันจบเลยนะ มันคือถ้าคนในครอบครัวเนี่ยพูดเนี่ย มัน drop เกิน 50% นะครับ แต่เกิดเป็น คนภายนอกพูดเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะเราไม่สนใจได้แต่ถ้าเกิดคำพูดคนในครอบครัวเนี่ยผมว่ามันมีผลมากครับ ฉะนั้น เราก็ต้องผ่านจุดนี้มันไปให้ได้นะผมอยากให้คิดว่า เราทุกคนเนี่ยปกติแล้ว มันจะมีจุดนี้มันจะเจอจุดนี้แต่ว่าบางครั้งเราไม่รู้ตัวเราบางครั้งเราก็ไปพูดกับคนอื่นเหมือนกัน นะเราก็ไปพูดกับคนอื่นเหมือนกันแต่พอคนอื่นพูดกับเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้มันรุนแรงแต่เวลาเราพูดกับคนอื่นเนี่ยคิดว่า มันเป็นเรื่อง ไร้สาระเรื่องจิ๊บจ้อยนะครับ ก็อยากจะให้ปรับความรู้สึกตัวเองนะครับว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาบางครั้งเราก็อาจจะเคยทำพลาดจุดนี้ไปส่วนที่ ถ้าเกิดเราเนี่ยรู้แล้วว่า สิ่งที่เรา โดนมาเนี่ยเฮ้ยมันรุนแรงไหม ครั้งต่อไปเราก็พยายามอย่าไปทำกับคนอื่นแต่ส่วนที่ใครที่รู้อยู่แล้วว่าเราไม่เคยทำ กับคนอื่นไม่เคยไปดูถูกความฝันของคนอื่นเนี่ยก็ ถือว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่น่าชื่นชมนะครับ เพราะว่าการให้กำลังใจต่อไม่ให้กำลังใจเนี่ยแต่เราก็มองว่ามันเป็นเรื่องความชอบเนี่ย ผมถือว่า ดีนะครับเราไม่ก้าวไกลกันซึ่งจริงๆแล้วอิสรภาพเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเราอยู่แล้วนะครับ คนอื่นเขาแค่พูดครับ แต่เราจะหยุดหรือไม่หยุดเนี่ยมันอยู่ที่เราบางครั้งเนี่ยคนอื่นเขาพูดให้เราหยุด เราก็ไปหยุดตามเขา ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอยู่ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าเราเนี่ย ไปปิดกั้นอิสรภาพตัวเราเองนะครับมันก็ไม่ถึงฝันสักทีทั้งนั้นถ้าเกิดสมมติว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย เราคิดว่ามันไม่ได้ผิดเราทำมันนะครับนะมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร คนอื่นมากำหนดเราไม่ได้อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็กำหนดเราไม่ได้นะครับแต่ว่ากำลังใจเราต้องสร้างจากตัวเราเองแล้วเราก็ต้องมั่นใจด้วยว่าที่สิ่งเราทำเนี่ยมันไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครครับนะคิดเอาไว้ว่าเราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครแล้วก็เรามีเป้าหมายที่จะสร้าง ฝันของเราครับ คนลูกๆเราอาจจะอยากเล่นบอลเพื่อ เป็นทีมชาติถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าโอ้แม่งโคตรห่วยเลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับความฝันนั้น การทำตามความฝันนั้นมันมีความสุขของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับถึงแม้ว่าโอ้มันจะเหนื่อยครับอย่างเราเนี่ยอยากทำคลิป โดนคนอื่นคอมเมนต์ด่าบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเราคิดว่า เป้าหมาย เราไม่ได้ทำคลิปมาเพื่อให้คนอื่นเขาด่า แต่เราเป้าหมายนู่นสร้างรายได้ เอามองข้ามจุดนี้ไปเลยครับ มันเป็นแค่วิวข้างทางที่เบลอๆครับ นะอาจจะมีเข้ามาบ้างแต่มันเบลอๆมันไม่มีผลครับ เรามองเป็นสีสันไป มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอครับแล้วก็คนที่เข้ามาคอมเมนต์น่ะ เขาจะช่วยเปิดการมองเห็นให้เราด้วยแล้วก็เอาข้อที่ว่า มันไม่ดีเนี่ยเอามาปรับปรุงเราได้ส่วนไอ้ข้อที่เราคิดว่าเราทำถูกอยู่แล้วเนี่ยเราก็พัฒนาขึ้นไป ดีไม่ดีจริงๆทุกคนผมว่าทราบดีอยู่แล้วแหละแต่ว่า ใจเราเนี่ย มันต่อต้านหรือไม่ต่อต้านครับมันมีอารมณ์กับไม่มีอารมณ์แค่นั้นเองครับ ถ้าเรา กำจัด อารมณ์ที่มันไม่ดีออกไปได้เนี่ยเราก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ในงานของเราต่อไปด้วยถ้าเกิดเรา มัวแต่จมปักกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย มันจะทำให้จิตใจเราเนี่ยไม่สามารถ จินตนาการแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานได้อีกต่อไปผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าผมเนี่ย รู้สึกงั้นจริงๆถ้าเกิดสมมติว่ามีคน รอบข้างหรือว่าคนในบ้านเนี่ย บางวันเนี่ยอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเราก็ drop ไปด้วยเราก็ไม่อยากจะทำงานครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะ <laughs> โอเคผมว่าคลิปนี้ ก็หวังว่าจะ ทำให้ หลายคน มีกำลังใจที่จะทำแล้วก็คิดบวกที่จะทำ มากยิ่งขึ้นครับถึงแม้ว่า รอบข้างมันจะไม่ดีแต่ว่า เราทำให้ จิตใจของเราเนี่ย มันเข้มแข็งแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้แล้วกันครับ